รู้หรือไม่ ปลาหลดจุด ปลาไทยที่เลี้ยงได้ทั้งกินทั้งสวยงามกำลังมาแรงในตลาด สมัยก่อนหาง่ายตามคลอง หนอง บึง แต่ตอนนี้เริ่มหายากจนต้องเพาะเลี้ยงแทน คุณต่อศักดิ์จากสุพรรณบุรีขึ้นหนึ่งในผู้เพาะพันธุ์ปลาหลดจุดสำเร็จและขายได้จริง เทคนิคเพาะพันธุ์เริ่มจากพ่อแม่พันธุ์อายุ หก เดือนขึ้นไป ใช้ไรแดงเลี้ยงลูกปลาจนได้ไซส์ขาย ลูกปลาหลดไซส์ สองถึงสาม นิ้ว ราคาตัวละ สี่ บาท เลี้ยงได้ทั้งในบ่อผสม และใส่ตู้สวยงาม คุณต่อฝากไว้ว่า อย่าเลี้ยงเดี่ยวๆ แต่เลี้ยงแบบผสมผสานกับสัตว์น้ำอื่น จะได้ผลดีกว่า ปลาหลดจุดอาจเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสร้างรายได้ใหม่ของเกษตรกรไทย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ ช่องเทรนด์เกษตร สามร้อยหกสิบ องศาของเรา มีเรื่องเล่าเรื่องราวข่าวเกษตร เทรนด์เกษตร
มาเล่าแบบสั้นๆ กระชับ เข้าใจง่ายให้ฟังทุกวัน คุณจะได้รับรู้ข่าวสารเกษตรก่อนใคร แบบเข้าใจง่าย ไปบอกต่อ ไปเล่าต่อได้แน่นอนค่ะ